สามีข่มขืนภรรยาได้
อา
นะครับการข่มขืนคืออะไรครับการข่มขืนดูตรงที่ว่าอวัยวะเพศต้องล่วงล้ำเข้าไป
อา
ล่วงล้ำเข้าไปในช่องคลอด
ครับ
ทางปากทางทวารหนัก
เออ
มันเป็นคำที่บางครั้งเนี่ยเราเข้าใจว่ามันชัดเจนของมันเอง
อืม
มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกสนใจเรื่องกฎหมายขึ้นมาแทนทันทีเลยครับพี่เป้
Club Inspired Day. Club Inspired Day.
โหนกระแสมากี่ปีแล้วอะ
ผมเข้าใจว่าน่าจะประมาณปีหกหนึ่ง หกสองก็รวมๆหกปีแล้วครับ
อ่าอยู่ของ
ปีอ๋อหกเจ็ดปีอยู่นานมาก
เจ็ดปี
เพราะว่าเคยคุยกับพี่แก้วว่าไปทีไรก็เจอพี่แก้วว่าพี่แก้วเป็นพนักงานประจำหรือเปล่า
ครับส่วนใหญ่ที่ได้รับนี่ก็จะเป็นเรื่องของคดีผู้ผัวไม่เมีย
ใช่
อะไรอย่างนั้นครับพี่เป้
เนี่ยฮะจริงๆแล้วเห็นข้อมูลมาบอกว่าจริงๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยากจะเป็นทนายตั้งแต่แรก
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะทำไมตอนนั้นจะเป็นอยากเป็นอะไร
คือตอนแรกผมอยากจะเป็นหมอครับ
โอ้ยคุณหมอ
แต่ลุกก็ได้นะเอาจริง
ครับเออเนาะดูเป็นคุณหมอจริง
ลุกก็ได้นะ
ก็ก็มันเป็นความฝันนะครับว่าคืออยากจะผมเรียนวิทยาศาสตร์มาตั้งแต่เด็ก
อ่า
เรียนสายวิทย์มาแล้วก็มาลองไปเอ็นทงเอ็นทานปรากฏว่าก็ไม่ได้ก็เลยอยากจะมันเป็นช่วงเวลาช่วงหนึ่งที่เราจะพัก
อ่า
เราก็เลยไปเรียนรามคำแหง
ครับ
ในช่วงเวลาที่เรารอ
ฮะ
ที่พอเรียนรามเสร็จแล้วเนี่ยเรานั่งฟังไปฟังมาเราก็เลยเกิดความรู้สึกว่าแม่กฎหมายมันเป็นกฎมันเป็นมีความมหัศจรรย์ของมันจริงๆใช่ครับ
โอ้ไปถูกจริตตรงนั้น
ไปไปเจอไปเจอเสน่ห์อะไรตรงตรงนั้นถึงถึงเปลี่ยนจากความฝันที่จะเป็นหมอเลย
มันเป็นมันเป็นอาจารย์อาจารย์ที่สอนกฎหมายอาญาสามถ้าเกิดจำจำได้นะครับประมาณสักปีสามหนึ่งโดยประมาณสามหนึ่งสามสอง
ครับ ครับ
มันเป็นเรื่องของการสอนเรื่องเกี่ยวกับการข่มขืนกระทำชำเรา
ครับ
นะครับซึ่งภาษาของกฎหมายในแคนมันเป็นเรื่องที่ต้องใช้คำให้มันแบบสิ้นสงสัย
สิ้นสงสัยคือต้องเคลียร์มากๆ
ต้องเคลียร์ครับคืออาจารย์ได้มีการอธิบายว่าสมัยนั้นนะครับกฎหมายก็คือว่าสามีสามารถข่มขืนภรรยาได้
ครับ
ไม่ผิด
เออ
ปัจจุบันไม่ได้แล้วนะครับปัจจุบันไม่ได้แล้วแต่เมื่อก่อนเนี่ยสามีข่มขืนภรรยาได้
อ่า
อ่า
นะครับการข่มขืนคืออะไรครับการข่มขืนดูตรงที่ว่าอวัยวะเพศต้องล่วงล้ำเข้าไป
อ่า
ล่วงล้ำเข้าไปในช่องคลอด
ครับ
ทางปากทางทวารหนัก
เออ
อืม
มันเป็นคำที่บางครั้งเนี่ยเราเข้าใจว่าเออเฮ้ยมันชัดเจนของมันเอง
อืม
อืม
มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกสนใจเรื่องกฎหมายขึ้นมาแทนทันทีเลยครับพี่เป้
โดยเฉพาะประเด็นนี้
ด้วยประเด็นนี้ครับ
ประเด็นด้วยประเด็นนี้เลย
ใช่ครับ
ถือว่าพี่หนุ่มถูกคนมากๆชวน
ก็ก็ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยภาษามันมันมันทำได้อย่างนี้ขนาดนี้
เออเออเออภาษากฎหมาย
ใช่ครับ แล้วมันก็มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการที่สามีมาเป็นจำเลยได้ด้วยไหม
อืม
สามีตัวมาช่วยอะไรอย่างนี้มันก็จะมีความผิดเป็นตัวการร่วมตัวผู้สนับสนุนอะไรอย่างนี้ครับ
อ่า มันมีความซับซ้อนมันเหมือน
อะไรอย่างนั้นครับ
มันเหมือนหนังเนาะดูหนังเรื่องหนึ่งคดีหนึ่งมันจะต้องเกี่ยว
ใช่ครับ
อืม
พันเรื่องใดต่าง
ซึ่งตอนนั้น
ครับ
ๆอ่า
ก็เลยตัดสินใจว่าเปลี่ยนสายเลย
เปลี่ยนสายเลยครับ
จริงจังกับทางกฎหมายเลย
มาทนาย
จริงจังเลยครับ
ณวันนี้ไปอยู่กับความเป็นทนายเรียนไปจนถึงเป็นระดับไหนครับ
อะฮะ
ผมจบปริญญาเอกด้านกฎหมายโดยตรงครับ
โหชัดเจนมาก
ครับพอเรียนด้านปริญญาเอกปั๊บเนี่ยก็คือจบตรีกฎหมายจบโทกฎหมายจบเอกกฎหมาย
ครับ
แล้วก็มาเรียนเสริมก็คือมาเรียนจบเนติบัณฑิต
อ่า
ก็เลยจะกลายเป็นเรียนเรียนเรียนแต่กฎหมายเนี่ยครับพี่เป้
ครับถามว่าถ้าอย่างนั้นกฎหมายมันมีแยกย่อยหลากหลายมากถนัดด้านไหนมากที่สุด
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคดีสังคมครับ
อ๋อสังคม
ครับก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของพินัยกรรมมรดกกฎหมายครอบครัว
อ่า
รวมถึงกรณีของการกฎหมายแพ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อืม
แต่จริงๆนักนักกฎหมายก็ต้องมีความเชี่ยวชาญทั้งหมดอยู่แล้วครับ
ครับ
อ๋อต้องรู้ทุกเรื่อง
อะไรอย่างเงี้ยครับ ต้องรู้ทุกเรื่องครับ
Club Inspired Day. Club Inspired Day.